สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใส่ลายน้ำให้กับไฟล์ pdf ของเราเนี่ยนะครับ ก็เหมาะสำหรับ เวลาเราต้องการที่จะ ส่งแค่ตัวอย่างให้เขาดูนะครับหรือ เผยแพร่ผลงานนะครับแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นคัดลอกไปนะครับคัดลอกไปแล้วให้มีลายน้ำของเรานะครับหรือให้เครดิต เกี่ยวกับผลงานของเราประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำนะครับก็คือตัว Acrobat Pro นะครับ Acrobat นะครับ ซึ่งจะแนะนำให้ครบเลยนะครับว่าการใส่ลายน้ำเนี่ยมีกี่แบบอย่างไรบ้าง ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ สมมุติผมมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นปพ5อย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องการที่จะทำลายน้ำแล้วก็เผยแพร่หรือว่าส่งไปไม่ต้องการให้คนอื่นที่จะเอาไปแก้เป็นผลงานตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุตินะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับให้เรานะครับคลิกขวานะครับคืออันดับแรกเราจะต้องติดตั้งตัวนะครับแล้วก็ไปที่ Open with นะครับแล้วก็ เราต้องติดตั้งโปรแกรม Acrobat Pro ซะก่อนนะครับก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกไปที่ดูใหม่นะครับคลิกขวาไปที่ Open with นะครับแล้วก็ไปที่ Acrobat Pro เขาก็จะเปิดชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาด้วย Acrobat Pro นะครับเราสามารถที่จะทำแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมาให้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด22หน้านะครับก็เยอะอยู่นะครับทีนี้วิธีการใส่เนี่ยก็ใส่ได้หลายรูปแบบนะครับมาดูวิธีใส่กันนะครับ ก็เริ่มจากนะครับก็ให้เราไปที่คำว่า edit นะครับเมนูซ้ายนะครับเมนูที่2ซ้ายบนนะครับเนี่ยคลิกเข้าไปที่ edit แล้วให้เราเลือกลงมาตรง edit text and image นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับกดเข้ามา พอกดเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับให้เรามองไปที่ตรงนี้นะครับเนี่ย watermark เนี่ยนะครับ watermark ก็คือเป็นการใส่ลายน้ำนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้มันก็จะมีการเพิ่มเมื่อเพิ่มแล้วต้องการแก้ไขก็จะมาตรงอัปเดตเมื่ออัปเดตเสร็จนะครับต้องการที่จะ ลบออกนะครับลบลายน้ำออกจาก Acrobat เราก็ไปที่ remove ตรงนี้นะครับตอนแรกเราต้องมาที่เพิ่มก่อนนะครับเพิ่ม ในการเพิ่มเนี่ยก็เพิ่ม text ธรรมดานะครับอย่างเช่นเราจะเพิ่ม text ธรรมดาแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับว่า เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปว่า ครู IT Channel แบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับเราต้องการเปลี่ยนสีของตัวหนังสือก็ได้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ขนาดของตัวหนังสือเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้มันขนาดตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ นะครับตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนี่นะครับก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่เราเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติต้องการที่ประมาณ 65% ประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้มันก็ยังมีนะครับดูตรงนี้นะครับก็คือการเอียงนะครับนี่เอียงก็คือเอียงลบ45ก็จะลงทางนี้นะครับถ้าไม่มีก็คืออยู่ตรงกลางถ้าเอียงขวานะครับ45 องศาก็จะขึ้นตรงสือเริ่มไปจากตรงนี้หรือต้องการที่จะแก้ไขเองก็เอาแบบนี้นะครับเช่นเราต้องการให้เอียงเท่าไหร่นะครับเช่นต้องการให้เอียง90 องศาก็กดไปที่90เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นในลายนี้ สมมุติผมเอียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วก็ ตอบโอเคไปนะครับ เห็นไหมครับข้อความนี้นะครับก็จะลงมาเป็นลายน้ำเดี๋ยวครับแก้ไขใหม่นิดนึงนะครับเมื่อกี้อันนี้มันเข้มไปนะครับเวลาเราต้องการแก้ไขเราก็ไปที่เดิมนะครับแล้วก็อัปเดตนะครับทีนี้ อัปเดตเมื่อกี้เนี่ยมัน เข้มไปนะครับเราสามารถที่จะลดขนาดนะครับให้มันจางๆนะครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเป็นลายน้ำนะครับเราต้องการเอาจางๆแค่ประมาณ 30% แค่นี้ นะครับ ก็โอเคไปได้นะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะจางลง เมื่อเรากดโอเคออกมาแล้วนะครับเขาก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำการบันทึกไปใช้งานนะครับ ก็ไปนะครับเดี๋ยวนะครับให้โชว์ให้ดูนะครับว่ามันไปทุกหน้าจริงๆนะครับเนี่ยนะครับอันนี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะบันทึกไปใช้งานก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Save As นะครับ เราก็จะเก็บไว้ที่ไหนนะครับเราจะเก็บไว้ที่เดิมในโฟลเดอร์เดิมเดียวกันไหมนะครับหรือถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วก็กดไปตรงเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะเอาไว้ใน Document แล้วกันนะครับเป็นแบบตรงนี้นะครับ บอกว่ามีลายน้ำนะครับ ข้อความแบบนี้นะครับแล้วก็กด save ไปนะครับ กด save ไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับนี่นะครับก็คือตัวที่เราเซฟขึ้นมาใหม่บันทึกขึ้นมาใหม่แล้วนี่ครับเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมปิดไปนะครับทีนี้แบบที่2นะครับแบบที่2ผมจะแนะนำนะครับใส่เป็นโลโก้หรือเป็นรูปภาพนะครับก็ให้เรามาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดชิ้นงานชิ้นเดิมนี่แหละครับก็เปิดตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ Open with แล้วก็เลือก Acrobat Pro หรือ Acrobat DC ก็แล้วแต่นะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับทีนี้ ผมจะแนะนำวิธีการใส่เป็นโลโก้หรือรูปภาพนะครับก็ไปที่ Edit เหมือนเดิมนะครับ เลือกลงมาที่ Edit Text แล้วก็ Image นะครับ แล้วก็ไปที่ Watermark นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ Add เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ที่ Text นะครับ ให้เราไปเลือกที่ไฟล์แทนนะครับ แล้วก็ไปทำการค้นหานะครับแล้วเราก็เลือก รูปภาพที่เราได้จัดเก็บเอาไว้ว่าเราเอาไว้ตรงไหนนะครับ รูปภาพที่เราจะใช้นะครับ ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ กดผมจะใช้โลโก้ช่องตรงนี้เข้าไปใส่นะครับ ก็กดคลิกเลือกแล้วก็กด Open นะครับเขาก็จะทำการขึ้นมาแบบนี้ 100% นะครับ มันจะเข้มนะครับเราก็ทำการลดลงมานะครับลดลงมา สมมติผมลดตัวการลดให้เหลือประมาณ 20% ก็จะจางๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคไปนะครับ โลโก้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใส่ เป็นรูปภาพแต่เป็นข้อความนะครับ เป็นรูปภาพแต่เป็นข้อความทำยังไงอ่ะง่ายๆเลยก็เปิดนะครับตัว ไอ้เจ้า PowerPoint ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเพิ่มขึ้นมาอีกสไลด์หนึ่งให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับทำตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ผมก็มาที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่แทรกนะครับ แล้วก็มาที่ ตัวข้อความตัวอักษรศิลป์เนี่ยนะครับ ก็เลือกไปที่แบบแรกก็แล้วกันนะครับ แล้วผมก็มาที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับเป็น ฟอนต์นะครับ FC Iconic นะครับเปลี่ยนฟอนต์นะครับ แล้วเราก็เพิ่มขนาดของฟอนต์เข้าไปนะครับ แบบนี้ สมมุติจะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะพิมพ์ข้อความว่า ครู IT นะครับ Channel แบบนี้นะครับ ถ้ามันตัวเล็กไปเราก็เพิ่มได้นะครับนี่นะครับเพิ่มได้ประมาณนี้นะครับเอาอีกก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำเงาให้มันด้วยนะครับ ผมก็กด Ctrl กับ Shift ค้างเอาไว้นะครับ ลากลงมา Ctrl Shift เพื่อเป็นการคัดลอกนะครับ กด Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับตัวนี้จะอยู่บนนะครับ ตัวบนเนี่ยสีผมจะให้เป็นตรงนี้จะเป็น สีดำนะครับ เมื่อกี้เนี่ยอย่างตามตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีแดง นะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ สีน้ำเงินก็กดเข้าไปนะครับ แบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับ ผมก็จะดูนะครับ คลิกขวาแล้วก็จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ มันก็จะมีรูปแบบรูปร่างขึ้นมาให้ไปเลือกข้อความ มาเลือกที่ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวหนังสือตัว เลือกข้อความนะครับ แล้วก็ มันจะซ่อนอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกไปตรง เส้นกรอบข้อความนะครับ แล้วก็เส้นทึบแบบนี้นะครับตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับสีแดงก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเข้าไปประมาณ 8 นะครับ 8 pt นะครับ น้ำหนักประมาณ 8 นะครับ น้ำหนักเส้นประมาณ 8 แบบนี้พอรู้แล้วผมก็จะใส่เป็นสีขาวนะครับ หรือเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็เอา เลื่อนนะครับ ลูกศรขึ้นมานะกดลูกศรเลื่อนขึ้นมาใส่เข้าไปให้มันอยู่แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ drop นะครับ คลิกลากแบบนี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ทำการ บันทึกเป็นรูปภาพนะครับบันทึกเป็นรูปภาพหนึ่งนะครับ อยู่ใน Picture นะครับผมเซฟเป็นตามนี้แหละครับ รูปภาพ1 Picture ก็กดบันทึก ทีนี้เราก็กลับมาตรงนี้ สมมุติอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพ ถ้าเราไม่เอาเมื่อกี้ก็ไปที่ ตัว watermark ใช่ไหมครับ แล้วก็กดอัปเดตใหม่นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมไม่เอารูปนี้แล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่เป็นรูปภาพตัวหนังสือเมื่อกี้นี่นะครับ ที่ ได้ทำการบันทึกเอามาไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ลืมไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เขาจะรับแค่ JPEG นะครับ ตรงนี้นะครับเอาคลิกขวาใหม่นะครับ คลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพใหม่นะครับ ให้เปลี่ยนจาก PNG ตัวนี้ให้เป็น JPEG นะครับ เขาจะใช้รูปภาพของ JPEG นะครับแบบนี้นะครับ เป็นรูปภาพ2นะครับ บันทึกใหม่นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Picture ใหม่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ JPEG นะครับ กด Open นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะเปลี่ยน แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ สามารถที่จะ ทำเอียงนะครับ สเกลตัวนี้เพิ่มขึ้นมาได้ตัวหนังสือ ให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะครับสักเอา 100% เลยก็ได้ครับ100%นะครับ100%ก็จะประมาณนี้ แล้วผมก็จะให้มันเอียง 45 องศาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟบันทึกเป็น แล้วก็ผมจะเลือกที่ใหม่นะครับ เอาไปไว้ใน document ด้วยกันนี่แหละ แล้วก็เอาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ เป็น ลายน้ำมีลายน้ำเป็น รูปภาพแบบนี้นะครับ กดเซฟครับ เรียบร้อยครับ ปิดไปได้เลยนะครับ พอปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า นี่นะครับที่เป็นรูปภาพเมื่อกี้นี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีลายน้ำขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่มีลายน้ำขึ้นมาให้เราทุกหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีลายน้ำขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการใส่ลายน้ำให้กับไฟล์ PDF ของเรานะครับอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ครบทุกขั้นตอนทั้งใส่ได้ทั้ง ข้อความแล้วก็รูปภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ